น้องแอนยังตึงนะ ต้องไปรับพี่แอนแต่ว่า ระหว่างไปเนี่ยผมจะขอ ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ออกไปด้วยนะครับเรื่องกับรถเนาะ ก็เดี๋ยวขอ ไปให้อายเตียงรถ กันด้วยนะคะผมเพราะว่ารถเนี่ย มันขับไวแล้ว มัน ไม่ค่อย ที่จะมี
ว่าไปไหนเนี่ย
ไปหาไปน้อยก็มัน
น้อยนี่คือไหนอ๋อไอ้น้อยนี่ ไอ้ตัวนี้ไปตัว
ตัว ครับ โอ้ย กล้องมัวกล้องมัว ทุกคนเลยไหม กล้องโอเคได้แล้ว ขี่รถจักรยานขี่รถมอเตอร์ไซค์
ไปเนี่ยครับไอ้น้อยไปเนี่ย
เห็นไหม พี่แอน มันจะมีเสียงลงนะครับผมต้องขออภัยมานะทีนี้ด้วยนะครับ อย่างไปเนี่ยผมไม่พูดนะครับ เราใกล้ถึงก่อนนะครับ อ้าวเราเคยรีบมานะครับ เราจะไม่หาย อ๋อ ไม่หายว่ามันมีป้ายเบียร์ข้างหน้านะครับผมไม่อยากโดนดราม่านะครับผมก็ตอนนี้กำลังขับรถไปรับพี่แอนลงเสียงลงเสียงลงนะครับมีเสียงลงนิดนึงนะครับตอนนี้พี่แอนกำลังไปนะครับ มีผู้ เอาลูกบอล ผมเห็นนะครับว่าเขาเอาลูกบอลมาจากป.2นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังผ่อนก็กำลัง ที่จะรอเลี้ยวนะครับ ระหว่างนี้ก็ ขับรถไปครับ ขับรถไปรับพี่แอนนะครับ อย่าแหงหนึ่งนะ
ฮะ
อย่าแหงหนึ่ง
ไอ้มัน มัน ไปจะกี่ไร
ตอนนี้ก็
เอา
เราขับรถมานะครับอันนี้เป็นเรือตูนะครับอันนี้เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับ ตำบล อันดาหารกับตัวนะครับ นี่โอ้โห รถน้ำมันหมดนะครับ
แต่น้ำมันหมดกันแล้ว นั่น
อ๋อน้ำมันไม่ติดอ๋อ
มันจะอะไร
รถไม่ติดนะครับ พอถึง
มันไง
เราโค้งก็ให้เราโค้งแล้วไม่หลวงเตงนะ ตามเส้นตามคลิปวิดีโอมาได้เลยนะครับ อันเป็นร้าน หมาล่า หมาล่าเนาะ มีรถอันนี้เป็นอะไรไม่รู้ เออ ก็อย่างนี้ เนาะ ก็ตอนนี้ กำลังไปนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดต่อนะครับ โอเคครับผมตัดต่อเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังมา อยากตัดต่อนะคะ
โอ้ ไปไหนเลย เต็มไป
ได้แล้วถูกมาเจ้า
แล้วว่าจะเอาไปอย่าง โดนอย่าง
โอ้ กำลังขี่ไปหาแพมแล้วกำลังจะขี่มาบ้านใต้ แล้วก็มันก็เริ่มมันกำลังแตกแตกแตกไปเลย
ลงเลย
แผงเลือกที่เรากินแล้วถูกเข้ามาเอาก็ได้
ครับ แบงค์มาได้อยู่ แบงค์จ่ายเราเทียมไปอยู่
ไม่ไปไหน
ว่า อยู่บ้านปีนันเฟรม รถกูยางซึมไหม
ไม่เป็นไร
ขึ้น ขึ้น ขึ้น
อย่างกินสักกำ แล้วรถไปจอไป
ก็ได้อะ รถ
ก็แถม
ฮักษาบ่ดี
ยำจิ้ม โอ้